สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการซีริว CT นะคะ คลิปนี้เราก็อยู่กับริวอีกเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงในหัวข้อเลี้ยงแฮมสเตอร์เลี้ยงง่ายจริงเหรอ นั่นสิ ก็คือแฮมสเตอร์นะคะ ทุกคนก็จะรู้จักน้องเป็นหนูตัวเล็กๆ ใช่ไหมทุกคนรู้ไหมว่าน้องราคาเท่าไหร่ ติ๊กตักติ๊กตัก โอเคเฉลย น้องนะคะตั้งแต่ 80 บาทจนถึง1,000 ถึง 2,000 บาทแบบนี้ก็มีนะคะ ก็คือราคาน้องก็จะค่อนข้างถูกจนถึงแพงเลยก็มี แล้วแฮมสเตอร์ถูกกับแพงต่างกันยังไง เราจะไปตอบกันในคลิปหน้าดีกว่า โอเค คลิปนี้เราจะมาแนะนำการเลี้ยงแฮมสเตอร์ที่ถูกต้องนะคะ ทุกคนแฮมสเตอร์เลี้ยงยังไงให้ถูกต้องทุกคนคงสงสัยว่าแฮมสเตอร์มันก็แค่ใส่กรงไม่ใช่หรอ มันก็แค่ใส่กรงแล้วก็เลี้ยงให้อาหารใช่ไหมจริงๆแล้วมันก็แบบนั้นแหละ แต่ว่าวิธีการเลี้ยงที่ถูกต้องเนี่ยน้องก็จะจุกจิกนิดนึงก็คือ จริงแล้วก่อนที่เราจะเลี้ยงแฮมสเตอร์เนี่ยถ้าใครอยากเลี้ยงแฮมสเตอร์ต้องรู้ข้อนี้ก่อนเลยหนึ่งคือสายพันธุ์นะคะ ทุกคน ทุกคนรู้จักสายพันธุ์แฮมสเตอร์ไหม นั่นแหละ แฮมสเตอร์นะคะไม่ได้เป็นแค่หนูโง่ๆตัวเล็กๆอะไรแบบนี้นะมันมีสายพันธุ์นะเว้ยทุกคน สายพันธุ์แฮมสเตอร์นะคะมีทั้งหมด5สายพันธุ์นะคะ ทุกคนที่เรารู้นะมีประมาณ5สายพันธุ์5สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่คนนิยมเลี้ยงกันมากที่สุดโอเคปะราคาน้องก็จะแตกต่างกันไปตามสายพันธุ์ 2. นิสัยของแฮมสเตอร์แต่ละสายพันธุ์แฮมสเตอร์แต่ละสายพันธุ์นะคะก็จะมีนิสัยที่แตกต่างกันออกไปโดยสิ้นเชิง <laughs> โอเคปะ สำหรับมือใหม่เราแนะนำ2อย่างสองสายพันธุ์หนึ่งคือ เป็น Winter White นะคะน้องก็จะค่อนข้างจะเชื่องกับคนแล้วก็จะเลี้ยงง่ายดูแลง่ายแล้วก็จับเล่นได้ไม่ค่อยกัดแต่ว่าเราพูดเต็มปากไม่ได้ว่าน้องไม่กัดมันแล้วแต่นิสัยของแต่ละบุคคล <laughs> มันแล้วแต่นิสัยของแต่ละตัวด้วยแล้วก็การเลี้ยงดูสังคมที่น้องเขาเคยอยู่มาอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่มันพูดเต็มปากไม่ได้ว่าน้องเขาจะไม่กัดซะทีเดียวแต่ถ้าใครโดนกัดก็ถือว่าเป็นโชคดีของคุณโอเคปะโอเคแล้วก็พันธุ์ที่2นะคะสำหรับมือใหม่ก็ควรจะเลี้ยง พันธุ์ไจแอนท์ ไจแอนท์นี่จะเป็นแฮมสเตอร์ที่ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยแต่ว่าราคาน้องเขาก็ไม่ได้สูงมากมั้ง มันจะมีแฮมสเตอร์มันจะมีใจแอนยุโรปใจแอนอะไรก็แล้วแต่เต็มไปหมดเลยแล้วก็ไปดูเอาว่าเราชอบแบบไหน นิสัยใจแอนส่วนใหญ่นะคะน้องก็จะเป็นเรียบร้อย น้องจะเป็นคนเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วก็เข้ากับคนง่ายเชื่องง่ายแล้วก็ จะดูแลไม่ยากเท่าไหร่ สายพันธุ์ที่3นะคะที่จะยากระดับปานกลางก็คือโลโบโลโบเนี่ยเขาจะเป็นสัตว์ที่ตัวเล็กมากแล้วก็วิ่งไวไม่เหมาะกับคนที่ชอบแบบจับอุ้มเล่นหรือว่าอะไรแบบนี้จะไม่เหมาะเลยเพราะว่าน้องเขาเหมือนเลี้ยงไว้ดูเล่น <laughs> ดูเล่นชอบดูน้องเดินไปเดินมาแค่นั้นแล้วก็น้องเขาจะค่อนข้างขนมันนะคะก็คือรองกรงของน้องจะต้องใช้เป็นพวกทรายพวกอะไรแบบนี้ ก็ไม่สามารถที่จะใช้เป็นขี้เลื่อยได้แต่จริงๆก็ใช้ขี้เลื่อยได้ใช้พวกก้านปอหรืออะไรแบบนี้รองกรงทั่วไปได้แต่เราว่าส่วนตัวเราเนี่ย คิดว่าน้องขนมันมากก็รองกรงเป็นทรายไปเลยดีกว่าแบบนี้น่าจะเหมาะกว่า 3นะคะ3 4 4นะคะแคมเบลนี่จะเป็นประเภทที่ ดุมากแล้วก็ กัดเลือดสาดอย่างเดียวเลยน้องจะไม่เหมาะกับมือใหม่อย่างมากเลยเพราะว่าน้องค่อนข้างดุนะคะแล้วก็ดุ 4หนูไชนีสนิสัยน้องเนี่ยเราคิดว่าน่าจะค่อนข้างเชื่องนะเราไม่เคยเลี้ยงพันธุ์นี้ก็เลยไม่ได้มีข้อมูลมากสิ่งต่อไปที่คนเลี้ยงจะต้องรู้คือ ขนาดกรงนะคะขนาดกรงจะมีตั้งแต่47 60แล้วก็80แล้วก็100ซึ่งแต่ละไซส์เนี่ยราคาไม่เท่ากันเลย ยัง60ก็จะอยู่ที่ประมาณ450ประมาณ400 450ถึง500ขึ้นไปประมาณนี้แล้วแต่ที่เราจะหาร้านราคาแพงหรือราคาถูกได้ก็แล้วแต่เราจะหานะจริงๆมือสองอะไรแบบนี้เขาก็มีส่งต่อกันเต็มไปหมดเลยนะ ส่วนราคากรง47เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ300 200ถึง300ประมาณนี้ไม่น่าจะเกินนี้จากประสบการณ์นะแล้วก็กรง80เซนกรง80เซนนี่จะอยู่ที่เริ่มต้นที่ประมาณ 1,200 บาทจนถึง 1,600 1,700 อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปถ้าอันนี้คือพูดถึงกรงธรรมดาไม่ได้พูดถึงกรงอะคริลิกนะ แต่ถ้ากรงอะคริลิกเขาก็จะเป็นอีกคลาสหนึ่งขึ้นไป100เซนเนี่ย100เซนส่วนใหญ่จะเห็นเป็นอะคริลิกนะคะทุกคนอะคริลิกจะเป็นสั่งทำ100เซนขึ้นไปนี่คือจะสั่งทำซะส่วนใหญ่ก็คือเราไม่สามารถหาซื้อได้ตามตลาดคือราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,000 up ก็แล้วแต่เราจะสั่ง100เซนหรือ200เซนหรืออะไรแบบนี้ก็แล้วแต่ราคาก็จะแล้วแต่เราสั่ง custom ได้วิธีการสั่งก็จะหาตามเพจพวกที่คนที่เขารับทำตาม Facebook อะไรแบบนี้เขาก็จะมีรับทำพวกกรงหนูโดยเฉพาะก็ถ้าใครสนใจก็ไปหาดูเอานะคะเมื่อเรารู้ขนาดกรงแล้วเราก็ต้องมารู้ว่ารองกรงเนี่ยเราควรจะใช้อะไร โอเคมันจะมีขี้เลื่อยมีก้านปอชิชชู่เอสเพนแล้วก็จะเป็นพวกซางข้าวโพดหรือเป็นเทที่อะไรพวกนี้ก็สามารถใช้ได้แต่เราขอเตือนเรื่องการใช้ขี้เลื่อยสำหรับน้องนะคือขี้เลื่อยเนี่ยมันค่อนข้างคมแล้วก็ มันค่อนข้างจะฝุ่นเยอะทุกสิ่งทุกอย่างคือฝุ่นเยอะหมด โอเคไหมแล้วพอมันคมเนี่ยคมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นคมแล้วมันก็เกิดทำให้น้องอาจจะบาดเจ็บได้หรือว่าน้องอาจจะโดนบาดโดนขี้เลื่อยบาดหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วมันข้อเสียคือมันซับฉี่ไม่ดีเลย ซับกลิ่นฉี่กลิ่นอะไรไม่ดีเลย แต่ว่าถามว่าห้ามใช้ไหมก็ไม่ได้ห้ามก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าถ้าจะใช้ก็ควรจะร่อนรองกรงทุกชนิดนะคะควรจะร่อนให้น้องนิดนึงเพราะว่าป้องกันการที่น้องจะแบบซุกเข้าไปแล้วเจอฝุ่นเจออะไรแบบนี้มันก็จะไม่ดีต่อระบบหายใจของน้องด้วยราคาของรองกรงแต่ละชนิดก็ไม่เท่ากันนะคะทุกคนก็ลอง ไปหาข้อมูลดูหรือไม่ก็ถ้าใครอยากรู้จริงๆเดี๋ยวเราไปทำอีกคลิปนึงแยกไว้ก็ได้เพื่อที่จะให้ทุกคนแบบรวบรวมข้อมูลมาหลายๆที่แต่แต่ละที่มันก็ราคาไม่เท่ากันนะเราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ โอเคต่อไปนะคะที่จะต้องรู้ก็คืออาหารและน้ำอาหารเนี่ยเราแนะนำเป็นอาหารผสมตามเพจนะคะทุกคนแล้วก็หรือ H1 H2 อะไรพวกเครื่องนี้ก็ได้หมดเลยแต่ว่าอาหารที่ห้ามให้น้องเลยก็คืออาหารที่มีน้ำเยอะๆเช่นแฮมสเตอร์บางสายพันธุ์กินได้แฮมสเตอร์บางสายพันธุ์กินไม่ได้อันนี้มันจะเป็นตารางเลยนะพวก เขาจะมีตารางทำไว้เลยว่าแฮมสเตอร์ไหนกินได้ไหนกินไม่ได้เดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้คร่าวๆก็ได้ปึ้ง โอเค ประมาณนี้นะคะ ทุกคนถ้าใครอยากจะดูชัดๆก็พอดเอา <laughs> โอเคไหม สดผลไม้สดให้ได้สัปดาห์ละครั้งถึง2ครั้งประมาณนี้นะคะ ไม่ควรจะเกินนี้เพราะว่าถ้าให้ทุกวันก็ <laughs> น่าจะน้องก็น่าจะไม่รู้จะกินอาหารเม็ดไปทำไม อาหารส่วนใหญ่ของน้องไม่ใช่เม็ดทานตะวันนะคะ ทุกคนอย่าเข้าใจผิดว่าแฮมสเตอร์กินเม็ดทานตะวันอย่างเดียวซึ่งมันไม่ใช่ เม็ดทานตะวันนี่คือให้เยอะๆก็ไม่ดีนะทุกคนไม่ดีเลย ไม่ดีเลย เพราะว่ามันจะเสี่ยงทำให้น้องเป็นเนื้องอก คือเนื้องอกเนี่ยน้องแฮมสเตอร์ทุกตัวมีเชื้อเนื้องอกอยู่ในตัว แต่ว่าการกินเม็ดทานตะวันเข้าไปมากๆเนี่ยจะทำให้กระตุ้น เซลล์เขาเรียกอะไรกระตุ้นเนื้องอกของน้องขึ้นมา แล้วเราก็ต้องไปผ่าตัด บางเคสก็คือผ่าแล้วน้องก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวแล้วน้องก็ไปแฮมแลนด์ก็มีนะคะ ก็อย่าหาทำอาหารหลักของน้องก็ควรจะเป็นธัญพืชนะคะ อาหารผสมตามเพจเนี้ยเขาจะมีพวกธัญพืชผสมมาใช่ป่ะ หรือไม่ก็เป็น H1 H2 อะไรพวกนี้มันจะ มีสารอาหารที่ดีอยู่แล้ว หรือไม่ก็ลองซื้ออันนู้นอันนี้มาผสมอันนั้นมันจะมีสูตรอยู่ ก็เราก็ไม่ค่อยจะรู้สูตรเหมือนกัน <laughs> แต่สูตรมันก็พอจะมีอยู่ทุกคนก็ลอง search ตามอินเทอร์เน็ตตามอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ ส่วนน้ำนะคะ น้ำก็ให้น้องเป็นน้ำสะอาดนะคะ น้ำสะอาดที่เราดื่มกัน ไม่ใช่น้ำก๊อกไม่ใช่น้ำอะไรพวกเนี้ย ก็น้ำสะอาดที่เราดื่มกัน คือถ้ามันจะมีแม่ค้าเขาขายวิตามินอะไรแบบนี้ใช่ไหมคือไม่จำเป็นต่อน้องค่ะ ไม่จำเป็นเลย ไม่ต้องซื้อมานะคะ เพราะว่าเปลืองค่ะ <laughs> ไม่จำเป็นแล้วก็ไม่ได้มีผลดีต่อสุขภาพของน้องแต่อย่างใดโอเคไหม คือเราก็เคยเป็นคนหนึ่งที่ซื้อมาให้แฮมกินเหมือนกันสมัยแต่ก่อน ซึ่งเราก็เพิ่งมารู้เหมือนกันว่ามันไม่ดีนะ เราเพิ่งมารู้มันก็ไม่เพิ่งมันก็รู้มาสักพักหนึ่งแล้ว <laughs> โอเค แล้วก็สิ่งที่ต้องมีในกรงนะคะ ก็คือทรายนะคะ คือน้องแฮมสเตอร์เนี่ยเป็นสัตว์ที่ไม่ต้องอาบน้ำนะทุกคนไม่ต้องอาบน้ำที่เป็นน้ำอ่ะเขาใช้วิธีการอาบน้ำด้วยการคลุกทรายนะคะทรายเขาจะเอาตัวตัวเองไปเกลือกกลิ้ง <laughs> อะไรแบบนี้ การทำความสะอาดของเขาก็คือการคลุกทรายการขุดขุดขุดทรายนั่นคือการที่เขาทำความสะอาดแล้วโอเคไหมทรายนี่ก็ควรจะเปลี่ยน2-3 วันครั้ง หรือใครสะดวกเปลี่ยนทุกวันก็เปลี่ยนค่ะ แล้วแต่แล้วก็สิ่งที่ต้องมีในกรงอีกอย่างหนึ่งคือจักรค่ะจักรนี่มันจะมีตั้งแต่ 13 เซน 14 เซน 15 เซนหรืออะไรมากกว่านั้น แต่ว่าขนาดที่แนะนำสำหรับน้อง Winter White หรือพันธุ์เล็กนะคะ ก็ควรจะเป็น 21 เซนขึ้นไป ก็แล้วแต่น้องจะวิ่งไหว ถ้าใหญ่ไปก็ไม่ดี เล็กไปก็ไม่ดี ถ้าจักรเล็กไปเกิดอะไรขึ้นคะทุกคนถ้าจักรเล็กไปเกิดทำให้น้องกระดูกสันหลังคด แล้วก็ทำให้น้องปวดหลัง ก็คือถ้าสมมติว่าเราปวดหลังมันก็ไม่ดีใช่ไหมถ้าน้องปวดหลังบ้างก็ไม่ดีเหมือนกัน ก็ปวดหลังอ่ะ จักรที่ควรจะใช้สำหรับพันธุ์ Winter White จะเป็น 21 เซนขึ้นไป ส่วน Giant นะคะ เราแนะนำให้เป็น27 เซนหรือ 30 เซนขึ้นไปนะคะ ทุกคน ราคาจักรก็จะอยู่ที่ประมาณ ถ้าเป็น 21 เซนก็ตกอยู่100นิดๆ100นิดๆ200นิดๆประมาณนี้ แล้วแต่ยี่ห้อ ถ้ายี่ห้อไหนเงียบๆดีๆหน่อยก็ เงียบๆดีๆหนึ่งก็น่าจะ400-500ก็มีนะแล้วก็ไม่แน่ใจแล้วแต่ร้านก็แล้วแต่ร้านส่วนจากประมาณ20เซน30เซนขึ้นไปนี่มันจะอยู่สักราคาตั้งแต่900จนถึง1,000 up เลยนะก็อยากจะฝากเตือนทุกคนนะคะที่ไปซื้อแฮมสเตอร์มาเลี้ยง1ตัวต่อ1กรงเท่านั้นนะคะคือบางพันธุ์เนี่ยเขาเลี้ยง บางพันธุ์ที่เขาบอกว่าบางข้อมูลที่เขาบอกว่าเลี้ยงได้เลี้ยงรวมกันได้ เราคิดว่ามันไม่ได้เพราะว่า มันไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดน้องกัดกันเราก็ต้องแยกกันอยู่ดีเพราะฉะนั้นป้องกันเหตุการณ์นี้คือเราเลี้ยงแยกไปเลย1ตัวต่อ1กรง โอเคไหมยกเว้นบางสายพันธุ์ดัมโบ้หรืออะไรพวกนี้อันนี้เราก็ไม่มีความรู้ด้านนี้เราก็ขอไม่พูดถึงนะคะเราพูดถึงแต่แฮมสเตอร์ที่เรารู้แล้วกัน ก็เลี้ยง1ตัวต่อ1กรงเท่านั้นนะคะทุกคนอันนี้คือย้ำเลยแล้วก็กรงนะคะกรงพกพา นี่คือหลายคนเข้าใจผิดเยอะมากว่าเอามาเลี้ยงน้องได้แต่จริงๆเลี้ยงไม่ได้นะทุกคนเลี้ยงไม่ได้คือคิดภาพตอนที่เราอยู่ในห้องน้ำหรือห้องอะไรแคบๆเราต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในนั้นอะไรแบบนี้มันไม่โอเคปะวะใช่ปะ ก็คือ กรงพกพาอย่าหาเอามาให้น้องอยู่อย่าหาทำค่ะโอเคแค่นั้นคือกรงพกพาสำหรับพาน้องไปหาหมอหรือว่าพาน้องไปเที่ยวไปอะไรอย่างนี้แต่น้องก็ไม่ชอบเที่ยวนะจริงๆน้องชอบอยู่บ้านน้องเป็นสัตว์สันโดษชอบอยู่คนเดียว <laughs> คือถ้ากลัวน้องเหงาเราก็แค่เล่นกับน้องก็แค่นั้นไม่ต้องพาน้องไปไหนไม่ต้องพาไปเที่ยวไหนมากเพราะว่าน้องไม่เหมาะกับการเดินทางเยอะๆเพราะน้องจะเกิดเครียดได้หรือว่า แบบอาจจะเกิดบาดเจ็บระหว่างการเดินทางหรืออะไรแบบนี้เพราะน้องตัวเล็กใช่ไหมเขาไม่เหมือนเรานะแบบอย่างคิดสภาพถ้าเราแบบ เป็นมนุษย์จิ๋วอยู่ในกรงอะไรแบบนี้มันถ้าคนขยับเรามากๆเราก็คงจะแขนหักขาหักได้ก็อย่าหาทำนะคะอย่าพาไปไหนมั่วตัวก็ทิ้งน้องไว้บ้านนั่นแหละแล้วก็สภาพอากาศที่น้องควรจะอยู่นะคะก็ควรจะเป็นอุณหภูมิห้องที่ไม่ร้อนเกินไปแล้วก็ไม่แบบ ไม่อบอ้าวควรอยู่ในอากาศที่ถ่ายเทหรือถ้าเปิดแอร์ให้น้องได้ก็เปิดนะคะเพราะว่าบางวันร้อนมากหรือถ้าใครกลัวเปลืองค่าแอร์มันก็จะมีพวกถ้วยดินที่มีน้ำมีอะไรพวกนี้อยู่หรือว่ากระเบื้องเย็นหรือว่าที่นอนอะคริลิกก็ไม่ใช่อะคริลิก ที่นอนเซรามิกเป็นถ้วยนอนเซรามิกของน้องที่เขาทำขายเยอะแยะเลยไปตองทำหาได้แล้วชอบแบบไหนก็แต่งกรงแบบนั้น จริงๆความสนุกของการเลี้ยงแฮมไม่ได้มีแค่การเลี้ยงแฮมอย่างเดียวนะมันคือความสนุกจริงๆแล้วคือการแต่งกรงทุกคนเราไม่ได้ชอบเลี้ยงแฮมเราแค่ชอบแต่งกรงอะไรอย่างนี้ป่ะเดี๋ยวเราตัวอย่างให้ดูมันจะมีหลายคนที่แต่งกรงสวยมากเลยอย่างคนนี้คนนี้แล้วก็คนนี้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  ก็ประมาณนั้นคือเขาแต่งกรงสวยมากแล้วก็จะบอกว่าเขาเลี้ยงแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะคือแอเรียมันกว้างแล้วมันก็เหมาะสำหรับน้องอยู่แต่ว่าการแต่งกรงเยอะๆมากๆก็ไม่ดีนะเกิดถ้าสมมติว่าเราแต่งกรงที่มันมีซอกเยอะๆน้องอาจจะเข้าไปติดได้ก็อย่าหาทำ <laughs> คือแต่งเอาพองามนะคะทุกคนอย่าแต่งเอาแบบอย่าแต่งเอาเวอร์โอเคปะสำหรับใครที่มีงบหน่อยก็จะแต่งก็แต่งไปเถอะแล้วแต่ว่าก็ระวังเรื่องความปลอดภัยนิดนึงนะคะข้อมูลที่เราได้มาก็ได้มาจากกลุ่มชมรมคนรักแฮมสเตอร์ใน Facebook เป็นกลุ่มที่เขาแบบเลี้ยงแฮมสเตอร์โดยเฉพาะแล้วเขาก็จะมีพี่ๆแอดมินคอยให้ความรู้เกี่ยวกับแฮมสเตอร์ที่ถูกต้องนะคะทุกคนก็ถ้าใครอยากจะเลี้ยงแล้วก็อยากจะศึกษาเพิ่มเติมก็ไม่อยากรอคลิปเราก็เข้าไปในกลุ่มนี้ได้หรือว่าถ้าใครไม่ชอบอ่านก็รอฟังคลิปเรา ข้อมูลเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็อยากให้คอมเมนต์ไว้แล้วก็บอกเราว่าอยากรู้อะไรหรือว่าเราพูดอะไรไม่ชัดเจนก็คอมเมนต์ถามเราได้แล้วก็จะมาตอบเป็นคลิป หรือบางทีอาจจะตอบคอมเมนต์ก็แล้วแต่ลง <laughs> ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดยังไงเราก็ขออภัยทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะ ถ้ายังไงถ้าใครรู้ถ้าเป็นคนไหนที่เข้ามาดูแล้วมีความรู้เยอะๆก็อยากให้คอมเมนต์ไว้เหมือนกัน เพื่อที่จะให้เรารู้ด้วย แล้วก็ให้คนที่เขาเข้ามาดูคลิปอ่าน แล้วก็จะได้รู้ไปพร้อมๆกันโอเคป่ะถือว่าเป็นการให้ความรู้คลิปหน้าเราจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการเลี้ยงแฮมสเตอร์ของเราเราเลี้ยงแฮมสเตอร์ครั้งแรกได้ยังไง แล้วก็เราพลาดอะไรไปบ้างในแต่ก่อนที่เราเด็กๆ เราไม่รู้อะไรเลย แล้วเราพลาดอะไรไปบ้าง ถ้าใครอยากรู้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์บอกเราไว้ด้วยว่าเอออยากรู้นะว่าอย่างงู้นอย่างนี้ก็เราจะได้ทำคลิปแบบนี้ออกมา เพื่อที่จะให้ทุกคนแบบมีประสบการณ์ไปกับเรา เราจะแชร์ประสบการณ์ของเราให้ฟังโอเคว่าเผื่อเป็นอุทาหรณ์ของใครหลาย ๆ คนถ้าใครสนใจก็ อย่าลืมคอมเมนต์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งขอบคุณค่ะ ก็คลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ดีกว่า เพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ก็พูดไปคร่าวๆแล้วเนาะถ้าใครอยากรู้ก็อยากรู้อะไรก็คอมเมนต์โอเคไหมโอเคงั้นคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ฮะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ